สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Border War อัปเดต map ใหม่กับทหารไทยและกัมพูชานะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอสดุดีทหารกล้าทุกท่านที่ช่วยปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับ เราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทหารไทยผู้กล้าของเรานะครับทุกคน เราอยู่ใน map ที่เราต้องสู้รบกับทหารกัมพูชานะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปเลือกอาวุธของเราก่อนนะครับใน map ครับผม ซึ่งอาวุธของเราก็มีทั้งบาซูก้า sniper แล้วก็ตัวรู้สึกว่า M16 ของเราในที่นี้ผมขอเลือกเป็น M16 นะครับ เฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ในหอเชิดชูเกียรติ โอเค เดี๋ยว เราจะเข้า map ยังไงก่อนดีครับทุกคน เฮ้ย เอาใหม่เดี๋ยวเราขอเลือกทหารใหม่โอเคเข้ามาแล้วทุกคน มาครับ เดี๋ยวเราเลือกอาวุธใหม่ ขอเลือกเป็น M16 ก่อนนะ โอเคมาทุกคนมาเราพร้อมลุย ตอนนี้เราอยู่ในโหมด ของแมปกลางคืนนะครับเราอยู่ในคูเลตเนอะน่าจะเป็นฝั่งทหารไทยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งของกัมพูชากันนะครับอีกฝั่งหนึ่ง โอเคตอนนี้ทหารเราก็วิ่งกันเต็มไปหมดแล้ว นี่น่าจะเป็น เนิน350หรือภูมะเขือทุกคน เฮ้ย มี ยังไม่เจอใครยังไม่เจอใครเอาเข้าไปข้างบนก่อน เราต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน มีศาลพระภูมิของหุ่นเราด้วย มีศาลพระภูมิของหุ่นเราด้วยนะครับ อยู่ข้างในเฮ้ยทุกคนมาจากไหนมาจากไหน ฝั่งนู้นอะไร หลบก่อนทุกคนหลบก่อน เฮ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอทุกคนหาไม่เจอ เดี๋ยว คือจากที่ดูนะครับเหมือนว่าจะเป็น ปราสาท เขาพระวิหารไหมทุกคน อ่ะเรากลับมาก่อนเราค่อยๆไปตามพี่ทหารของเราไปทุกคนนะครับระวังเหยียบกับระเบิดด้วยทุกคน นะครับระวังเหยียบกับระเบิดด้วย ก็ค่อนข้างที่จะสู้รบกันดุเดือดอยู่นะครับ เอ้า เดี๋ยว โอ้โห เอ้ย จากไหนโอ้ ทุกคนแมปดุเดือดมากโอเคเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นพี่เหล่าวีรบุรุษของเรานะครับก็ เคารพทุกท่านนะครับอ่ะไปต่อทุกคน นี้เราขอเลือกเป็นสไนป์มั่งนะครับ เราน่าจะ ไปส่องนะครับเดี๋ยวเราเลือกไปส่องอีกทีนึงนะครับ ออกจากคูเหล็กของเราก่อน คูเหล็กของเราก่อน ผมว่าจะต้องมีแบบอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยทุกคน คือ ก็ เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องเราขึ้นรถถังได้ไหมไม่ได้เนอะ โอเคเราน่าจะอยู่ตรงภูมะเขือแล้วข้างบนเหมือนจะ เป็นปราสาทเขาพระวิหารนะทุกคนดูจากตัวมุกด้านหน้าแล้วนะครับ เหมือนตัวปราสาทเนี่ยก็ทำมาอิงกับ ความเชื่อโบราณนะครับของทางฝั่งพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะครับที่ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลางแล้วรอบๆก็เป็นเหมือนเป็นมุกแต่ละจุดนะครับ อ่ะไปเราก็มีกำแพงคดด้วยด้านรอบๆเดี๋ยวเราไป เฮ้ยทุกคนหลบก่อนโอ้โห คือ ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับ จากไหนทุกคนจากไหน เขมรไม่ธรรมดาครับกัมพูชาไม่ธรรมดาทุกคน เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่มาจากไหนข้างบนข้างซ้ายข้างขวาหน้าหลังไม่เห็นนั่นไงเจอแล้วทุกคน ผมเจอแล้วหลบหลังต้นไม้ก่อนทุกคน เอาเราซุ่มทุกคนเราซุ่มไม่รู้ว่าไปยังนะครับไม่รู้ไปยัง น่าจะโดนไปเรียบเฮ้ย จากไหนอีกจากไหนอีก จากไหนอีก จากไหนอีก ทุกคนจากไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา เฮ้ยเอาเรื่องผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตึงกว่าที่คิดทุกคนตึงกว่าที่คิด เดี๋ยวขอปักธงก่อน ไม่ได้เราต้องมาปักธงฝั่งนู้นนะครับปักธงฝั่งกัมพูชานะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดกว่าที่คิดนะทุกคน มี F16 บินไปแล้วไม่รู้จะทิ้งระเบิดฝั่งไหนเดี๋ยวเราค่อยๆเลาะฝั่งกำแพงก่อนผมค่อนข้างงงทิศทางแล้วทุกคนแป๊บนึงนะเราเข้าจาก ทางระเบียงคดด้านหน้าดีกว่าโอเคเราเข้าจากทางระเบียงคดด้านหน้าก็จะเป็นทางด้านหน้า ไม่สิด้านหน้าต้องอยู่ตรงหัวสิงนะครับ มัน ผมหาไม่เจอผมหาไม่เจอทุกคนหาไม่เจออยู่ไหน เฮ้ยทุกคน ซ้ายหรือขวาครับซ้ายหรือขวาครับ ผมหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเพื่อนๆเราจะยิงไปฝั่งด้านล่างนะครับ เราหลบหลังเพื่อนก่อนเราหลบหลังเฮ้ยเจอแล้ว เอ้าหมด แม็กหมดแล้วแม็กหมดแล้วเกิดอะไรขึ้น โอเคมาลองใหม่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน อาวุธเรานิดนึง เราไม่เอาบาซูก้าแล้วเราเอาเป็น M60 ดีไหม อาจจะเป็น M60 ดีกว่าครับไปเราไปเอา M60 สู้กัน มา ครับ คือเรื่องการสู้รบเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ เขาสู้รบกันหรอกนะครับแต่ว่า ก็ยอมรับเลยว่าฝั่งนั้นก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจไม่ได้ปล่อยยืดเยื้อไปก็ไม่ดีกับเรานะครับ มา เราต้องจัดการให้เรียบร้อยทุกคน แต่ก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยปลอดภัยไว้ก่อน ไป เราอ้อมมาฝั่งทางด้านขวาทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เราจัดการไปแล้วหนึ่งนะทุกคน ว่าของนี้ได้อยู่ ปืนค่อนข้างที่จะกระตุกพอสมควรเลยนะครับ M60 ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงอยู่ น่าจะโดนไปเรียบร้อยน่าจะโดนไปเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย มา เหมือนจะโดนข้างเลยไหมทุกคนยังมาครับมาครับ เราไปบุกเลยบุกเลยดีกว่ามา F16 ของเราไปแล้วนะครับ F16 ของเราไปแล้วทุกคน นี่ผมเห็น นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแล้วค่อนข้างแม่นค่อนข้างแม่นอยู่เขานะครับไม่ใช่เรา อ่ะ รอบหนึ่งมา ยอมไม่ยอม ว่าผมว่าน่าจะต้องรอบนี้ขอลองเป็นRPG ดีไหมครับทุกคน RPG ดีไหมแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ ตรงมุมผมว่าเป็น sniper ก็ดีเหมือนกันนะเราไปกลับไปตรงมุมเหมือนเดิมก่อน ก็ เป็น map ที่ผมว่าฝั่งนั้นน่ะ ไม่น่าจะเป็นคนไทยเล่นนะ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นกัมพูชาเล่นนะครับ Cambodia ของเรานั่นเองนะฮะ เผลอๆคุณมาเน็ตเล่นอยู่ด้วยนะครับตระกูลคุณเล่นอยู่ด้วย มาจัดไป เอ๊ะ เฮ้ยทุกคนจากไหนจากไหน จากไหนผมว่าแถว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 นี้แถวแถวนี้หลบก่อนหลบก่อนจากไหนจากตรงไหน หาไม่เจอ เดี๋ยวเราเลาะไปข้างๆก็ได้นะครับเราจะไม่ขึ้นไปบนตรงโซนปราสาทเขาพระวิหารนะครับ เราจะเลาะไปริมด้านเขาด้านข้างนะครับ เราต้องค่อยๆย่องไปทุกคนระวัง PM ด้วยนะครับระวัง PM ด้วย นี่ผมขอซูม หลบก่อนนะน่าจะแถวพุ่มไม้ตอนนี้เรากลมกลืนกับพุ่มไม้อยู่ ผมว่าเดี๋ยวไปตรงนี้มุมนี้มุมนี้ทุกคนมุมนี้ ซูมก่อน เอ๊ะ มาเดินเข้าไปนิดเดินเข้าไปนิด ว่าผมว่าเราหลบตรง รถดีกว่าครับเราหลบตรงรถทหารดีกว่าไปทุกคนไป ตอนนี้เราอยู่ในฝั่งของกัมพูชานะครับ ก่อนอื่นเราปักธงก่อนตรงนี้ได้ไหม อ๋อปักธงบนเขาไม่เป็นไร อีก4 นาทีอีก4 นาทีหยุดยิงเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบยึดพื้นที่ก่อนทุกคน4 นาทีหยุดยิง ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด ผมว่าน่าจะอยู่บนเขากัน ว่าน่าจะอยู่บนเขากัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บนเขาถูกยึด ด้วยธงกัมพูชาเราต้องขึ้นไปปักธงทุกคน ไปครับไปครับ เราขึ้นไปปักธงข้างบนก่อน สถานการณ์ตึงเครียดอยู่มานะครับรอเลยรอเลยรอเลย โอเค ไปหนึ่งแล้วครับไปแล้วหนึ่งครับ ไปทุกคนขึ้นไปข้างบนกัน นะครับเดี๋ยวเราปักธงเปลี่ยนธงก่อน เราจะได้แล้วอย่าพึ่งมา ยึดธงแล้วเรียบร้อยธงไทยเรียบร้อยครับทุกคนธงไทยเรียบร้อยเอาเปลี่ยนเป็นธงกัมพูชาแล้วไม่ได้ ธงไทยยัง อีกนิดเดียว นิดเดียวอย่างน้อยเราได้ถือธงไทยมาปักตรงฝั่งนี้แล้วครับ เราเหลือเวลาอีก3นาทีในการยึดพื้นที่เขาพระวิหารนะครับก่อนที่จะหยุดยิงกันตอน4 ทุ่ม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ M16 ก่อนมาไปครับ เราเหลือเวลาอีก3นาทีไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปยึดเขาพระวิหารก่อน นะครับ เดี๋ยวนี้ฝั่งเราทุกคนฝั่งเรา นะครับเดี๋ยวเราไป ปักธงก่อนนะ ก่อนที่จะหยุดยิงนะทุกคน เจอแล้ว เฮ้ยหมดทุกคนหมดแล้ว S16 เราหมดแล้ว เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้ F หมดทำยังไงเกิดอะไรขึ้น ธงสู้ได้ไหมทุกคนธงสู้กันได้ไหม คือตอนเนี้ยกระสุนเราหมดเรา ไม่มีกระสุนแล้วอย่างน้อยเราเอาธงวิ่งไปปักก่อนแล้วกันครับทุกคน เราไม่สนใจแล้วเราใส่วิ่งอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวอีก1 นาทีอะไร รถก็เล่นกันแรงอยู่นะครับทุกคนกัมพูชา ว่าเดี๋ยวเราเอา M60 ดีกว่า M60 ก็ กระสุนจะเยอะหน่อยนะครับ ไป เหลืออีก1 นาที ให้ทุกคนเหลืออีก1 นาที คือ เรายอมไม่ได้นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ เราใส่จังหวะนี้นะจังหวะที่ โอ้ข้างบนเขาไม่ยอมจริงๆนะข้างบนเขาไม่ยอมจริงๆนะทุกคน เราเอาอ้อมไปข้างหลัง ทุกคนใช่ไหม เราอ้อมไปข้างหลังไปปักธงนะฮะไปครับไปครับ คือเราเหลืออีก56เราดูดิว่าเราจะยึดได้ไหมทุกคนไปครับไปครับ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว เราหลบในคูก่อนนะเราหลบในคูก่อนนะ เฮ้ย จากไหน อย่างน้อยเรามาฝั่งเขาแล้วครับเรามาฝั่งเขาแล้ว32 วินาที ผมไม่สนละใจนะผมไม่สนใจผมวิ่งไปปักธงอย่างเดียวอาวุธไม่เอา ไปครับทุกคน ช่วยดูแลพื้นที่ด้านหลังให้ด้วยนะครับผมจะเป็นแนวหน้าวิ่งไปให้ผมจะเป็นแนวหน้าวิ่งไปให้ ไปครับ เอาใส่อย่างเดียวเลย โอเคทุกคน ครับ ก็เป็นสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดมาก คือเกมได้จบลงไปแล้วแต่ว่าชายแดนเรายังคงต้องปกป้องรักษาอยู่นะครับก็ขอบคุณแล้วก็เชิดชูเกียรติทหารทุกท่านมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ